สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนหยุดค่ะ ฝนหยุดจุลีว่าสิออกไปย่าง บัดนี้ เป็นลมบัดนี้ คือสิบ่ได้ออกไปค่ะ เบิ่งทรงอ่ะ นี่ ลม ลมวือมาวังหนึ่งค่ะนะ คุณพระเอกเรากำลัง กำลังอันนั้นฟื้นค่ะ กำลังพาฟื้นอยู่ โอ้ยบ่คือเด้อค่ะบ่คือ มื้อเช้านี่หิมะตก บ่แม่นมื้อเช้านี่ดอก มื้อคืนนี่ค่ะ หิมะตกน้อยหนึ่ง พุ่นเห็นขาวๆบ่ค่ะ เห็นขาวๆเทิงเขาบ่ ตกมา ลงมาฮอดข้างล่างอยู่ค่ะ แล้วก็ แต่ว่าละลายเบิดแล้วเนาะค่ะ นี่ สรุปแล้วจุลี่ก็คือสิบ่ได้ย่างทางใดไกลดอกค่ะ คือสิอยู่รอนำบ้านอยู่นำหลังบ้านนิดนึงดอก เพราะว่าลม สรุปแล้วก็บ่คือปานใดเนาะค่ะ นี่พาฟืน ฟืนจุลี่ก็สิหมดแล้วเด้อค่ะ อันหมดไปแล้วอันนึง เหลือ เหลืออันนึงนี่ เบิ่งดูว่าสิ เบิ่งสิคุ้มปีบ่ What's that?
Spring better be coming soon.
Yeah. <laughs> พระเอกบอกว่าสปริงฟ้าวมาเด้อสั่นฟืนเราสิหมดแล้วเด้อว่าสั่น I gonna be around here somewhere honey. นี่ เบิ่งสิเห็นบ่เนาะบัดนี้พี่น้องสิเห็นบ่ ไม้ยอดไม้ยุบยับยุบยับอยู่ดอกค่ะ คันมีลมนี่ย่างในป่าบ่ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวง่าไม้ เดี๋ยวง่าไม้หักหล่นใส่หัวค่ะ พี่น้องบ่แม่นหยังดอก ถ้าเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> คือสิอยู่รอนำหมู่นี้ค่ะ เบิ่งยอดไม้ยอดไหลก็โป่งแล้ว นี่ ยอดไม้ยอดไหลก็ได้ แต่ว่าอากาศเย็นอยู่เด้ค่ะ เย็นเย็นอากาศก็ได้ เย็นจ้อยจ้อยอยู่ หนาวอยู่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ที่หิมะตกคืนนี่ เหลืออยู่น้ำขอนไม้นี่น้อยนึงค่ะ บ่หลายค่ะ น้ำมูนี่ก็เก่งกวางหลายอยู่ดอกค่ะนี่ห้อยไม้ๆอยู่ นี่ห้อยเก่งห้อยกวางก็ได้ เอาเบิ่งสภาพป่า รอนี่น้ำมูนี่สะก้อนเด้อค่ะนี่ ฝุ่นภูเขาหิมะ หิมะตก เทิงยอดเขาอยู่ค่ะ พุ่นเด้อค่ะ ทางจุลีมาทางนั้นล่ะ บ่ได้เข้าป่าเด้อค่ะ <laughs> แต่ว่าย่างขึ้นเขาอยู่ ถ้าแม่นว่าบ่ลมบ่ฝนแน่เดี๋ยวจุลี ว่าสิพาขึ้นไปนี่เด้อค่ะ ว่าสิพาบูป่า ต้องบูด้วยค่ะต้องบูบูป่าขึ้นไปหั่น แต่ว่าพอดี เป็นลมเป็นฝนมือนี่จุลีเลยสิบ่บูขึ้นไปค่ะ สิมาฮอดหม้องนี้ซื่อๆ นี่ สภาพป่าน้ำมูนี่ค่ะ ตอนแรกว่าสิพาพี่น้อง ออกไปย่างวนย่างเลาะออกสิพาสิพาเข้าป่าอยู่ค่ะพอดี จังที่บอกต้นคลิปว่าฝนโอ้ยบ่แม่นฝนว่าเอ่อ ลม ลมตึงวันนึงค่ะ จูลี่ก็เลยบ่ได้พาเข้าป่าซ้ำ ย่างขึ้นมาทางนี้เอา จังค่อยบ่ค่อยจังจังบ่ค่อยมีต้นไม้หลาย งาไม้มันยังค่อยบ่หล่นใส่หัวเนาะค่ะ <laughs> ย่างขึ้นมานี่ก็ได้คล้ายๆกับเขาหัวโล้น <laughs> ขึ้นมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีลมมีฝนก็ว่าสิไปก็ก็ว่าสิพาไปย่างอยู่ค่ะ ถ้าบ่มีลมมีฝนก็ได้ พอดีดันมีลม เลยบ่กล้าเข้าป่าซ้ำจุลี่อะ เอาไว้มื้อลุ้นบ่มีลมบ่มีฝนแล้วจั่งค่อยไปเข้าป่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ คันซั้นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย